Better, better, better.
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 21 ตุลาคม 2567 นะครับ
Baby monster!
วันนี้เปิดมาด้วยกระเป๋าของลุงนะครับ กระเป๋าของลุงตอนนี้ก็ยังติดดอยอยู่นะครับ ติดดอยอยู่เล็กน้อยนะครับ ก็ มาอัปเดตกันหน่อยนะครับ IOST นะครับอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับ ซึ่ง ก็ ยังขาดอีกเล็กน้อยนะครับ ลุงก็ใส่เอาไว้ 13,000 นะครับ 12,000 13,000 นะครับ ลูน่าก็ยังอยู่ที่ น่าจะกลับไปที่ 0.0040 นะครับ ตัวนี้ก็หมื่นกว่าบาทนะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็มีอยู่หมื่นกว่าบาท IQ ก็เช่นเดียวกันนะครับ IQ นี่ก็ต้นทุนอยู่ประมาณ 6,000 นะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ที่ 5,900 นะครับ ทำไมถึงติดดอยนะครับ ก็ ซื้อช่วงจังหวะคือ ลุงเหมือนกับว่า อยากจะซื้อช่วงไหนก็ซื้อนะครับ ไม่ดูนู่นดูนี่นะครับ ไม่ได้คิดมากอะไรแล้วเราก็ไม่ได้รีบร้อนอะไร เพราะว่า จำนวนเงินพวกนี้เข้าใจว่าเดือนธันวาคมลุงก็อาจจะต้องเบิกมาใช้สอยนะครับ ธันวามันราคาก็จะไปที่ประมาณ 30,000 กว่าๆนะครับ ก็ค่อยๆทยอยเบิกออกมาแล้วกันนะครับ เป็นแนวโน้มเช่นนี้นะครับ เสร็จแล้ววันนี้นะครับถ้าเราอยากจะเล่นนะครับ ก็ให้มาดูที่หน้าแรกของ Bitkub นะครับว่าจะเล่นอะไรยังไงนะครับ ก็ดูแนวโน้มนะครับว่า ตัวราคาที่อยู่แถวๆนี้ที่มี Popular นี่นะครับ Popular Code นี่นะครับ ก็ดูไล่ดูนะครับว่า APE เป็นยังไง BTC เป็นยังไง แล้วก็ Dogecoin นะครับ ETH Gala เนียแล้วก็ตัว DYDK แล้วก็ตัว SQL นะครับ ส่วนตัว Top Gainer นะครับ ก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราดูตามตัวนี้แล้วเราก็เล่นตามมันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับสำหรับตัว บิตคอยน์หลายๆตัวนะครับ ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับลุงก็แนะนำได้ประมาณนี้นะครับ ก็ ตัวนี้ก็คือเป็น Bitkub แล้วก็กระเป๋าตังค์ของลุงนะครับ ซึ่ง สะสมมาตั้งแต่ 3,000 บาทนะครับ ก็ค่อยๆเอาเงินบวกเข้าไปเรื่อยๆนะครับ มีเงินเท่าไหร่ก็บวกเข้าไปนะครับ สะสมเงินมาเรื่อยๆนะครับ เป็นกระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อยนะครับ ทุกคนก็ สามารถทำได้อย่างลุงนะครับ ก็สะสมกันไปนะครับ เราก็ยัง ไม่ได้มีเงินเป็นระดับ 7,000 ล้าน หรือ รวยเหมือนคุณบอสพรนะครับบอสพอนะครับ บอสพอก็ บอกว่าจำรหัส จับจำรหัสเข้าอันนี้ไม่ได้นะครับ เข้า ถึงกระเป๋าไม่ได้ก็ไม่บอกใครจะไปรู้ล่ะครับ ใช่ไหมล่ะครับ ก็ไม่ต้องรีบบอกเอาไว้รอออกจากคุกก่อนค่อยบอกกัน ก็มา ใช้เล่นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นของบอสพรนะครับ บอสนะครับก็จาก The Ecole นะครับ เราก็ อัปเดตสถานการณ์กันไปนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการแล้วก็แนวโน้มแล้วก็ราคานะครับ กับ โปรแกรม TradingView กันนะครับ กลับเข้ามาใน TradingView นะครับ โปรแกรม TradingView ก็จะเห็นว่าจังหวะของคริปโตนั้นยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ก็อยู่ที่2,290,000นะครับ เป็นจังหวะ sideway up ตอนนี้ก็บวกไป 20,000 บาทนะครับ แต่เราเข้าไปดูกันก่อนนะครับ ว่าเป็นจังหวะแนวโน้มแล้วจะเป็น เก็งกำไรอย่างไรนะครับ เราใช้ 2 เครื่องมือนะครับเบื้องต้นนะครับก็คือตัว Bollinger Band แล้วก็ Linear Regression นะครับตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้น ยังคง sideway นะครับแล้วก็ Linear Regression นั้น sideway down นะครับยังคงเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ แต่ว่านะครับในเร็วๆนี้ถ้าราคา sideway ไปทางด้านข้างนะครับเขาจะค่อยๆเปลี่ยนแกน Linear Regression ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับแล้วเราก็จะทราบว่าราคามันจะไปที่เท่าไหร่นะครับ แต่เรารู้ล่วงหน้าได้จาก time frame นะครับ time frame week นะครับว่า โอกาสที่มันจะมีราคาไปได้เท่าไหร่นั้นไปดู time frame week กันนะครับ time frame week ก็ยังเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าดูแนวโน้มเช่นนี้นะครับ ก็จะบอกว่าราคาจะค่อยๆขึ้นไปอย่างไรนะครับ เห็นไหมครับว่าเขามาที่ 1นะครับเราก็จะมาที่ 2 แล้วก็จะมาที่3นะครับ มันจะเป็น step เช่นนี้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ ถ้าเกิดการเคลื่อนที่ของราคาสูงสุดนะครับ ก็ต้องลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็ต้องกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จากการเดินทางเราก็เข้าคาดคะเนระยะเวลาได้ว่า 1 อาทิตย์เป็น4 อาทิตย์เป็น 1 เดือนใช่ไหมครับ เป็น 1 เดือน อันนี้เป็น 1 เดือน อีก 4 อาทิตย์ข้างหน้านะครับ ก็จะไปที่2ล้าน5 2ล้าน6นะครับ ก็คือเดือนหน้านะครับ เดือนของเดือนหน้านะครับ เดือนนี้ก็เดือน ตุลาใช่ไหมครับ ตุลาแล้วก็พฤศจิกาก็จะไปที่2ล้าน5นะครับ พฤศจิกาภายในเดือนพฤศจิกา และเดือนธันวาก็จะไปที่2ล้าน2ล้าน7นะครับ แล้วก็ ธันวามกรากุมภาประมาณกุมภามีนาก็จะมาที่ 3 ล้านนะครับ เพราะนั้น อันนี้ลุงคาดคะเนไว้ล่วงหน้านะครับว่า โอกาสที่จะไปที่ 3 ล้านภายในเดือนมีนา ปีหน้านะครับ ท่านก็รอรับไปอันนี้ก็คือ BTC นะครับซึ่ง เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเข้าใจกันไปนะครับ เราพอเราดู time frame week เสร็จนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะดู time frame สั้นๆ ว่าลักษณะของมันเป็นอย่างไร เราจะซื้อขายได้ยังไงนะครับ ก็ดูใน time frame day นะครับ ก็ time frame day ก็บอกว่าราคายังคงจะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ ถ้าเราดูตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันราคาค่อยๆดีดกลับขึ้นไป แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนแกน linear regression นะครับ ส่วนถ้าเราจะเข้าซื้อหรือไม่เข้าซื้ออย่างไรก็ต้องดู MACD แล้วก็ RSI ก็เป็นอีก 2 เครื่องมือนะครับ แต่ว่าตอนนี้ลุงจะใช้เพียง 2 เครื่องมือเพื่อดูลักษณะของเหรียญสูงสุดต่ำสุด แล้วก็การเดินทางของเหรียญนะการเดินทางของราคานะครับ อันนี้ก็คือ BTC ที่เป็น THB นะครับ ทีนี้เราไปดู BTC ที่เป็น USD ก็เป็นคล้ายๆกันแต่นะครับ แต่ลักษณะของเขานั้นพุ่งนะครับ จาก เดิมทีนั้นตัว linear regression sideways down แต่ตอนนี้ราคาของเขากำลัง sideways ไปทางด้านข้าง ถึงเป็นจังหวะขาขึ้น เห็นการเดินทางของราคาใช่ไหมครับ สูงสุดลงมาต่ำสุด ต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด แล้วเพื่อสูงสุดถ้าไม่สามารถทะลุไปต่อ เขาก็จะ sideway down ลงมาต่ำสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะนั้น อันนี้เราก็เช่นเดียวกันก็ประมาณสักดูจาก time frame week นะครับว่า ราคาจะยังคง sideway ไปที่ 90,000นะครับ ราคาของเขาจะไปที่ราคาที่ แพงกว่าเดิมก็คือราคาประมาณ150,000นะครับ150,000นะครับ โอกาสจะไปที่150,000 140,000นะครับ แสดงว่ามันกำลังจะพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านนักลงทุน ถ้าอยากจะเข้าทำทุนก็ต้อง อดทนถือนะครับ เป็นจังหวะอดทนถือแล้วราคามันจะขึ้นไปที่150,000 160,000ดอลลาร์นะครับ สำหรับ BTC นะครับ อันนี้ลุงก็มาบอกไว้ล่วงหน้าว่า โอกาสที่มันจะพุ่งขึ้นไปสูงสุดนั้นสูงมากกว่าเดิมนะครับ ราคาไปที่140,000 150,000แล้วก็ถ้าเป็น เงินบาทก็จะเป็น3ล้านกว่านะครับ ล้านกว่าในประมาณต้นปีหน้านะครับ ซึ่งอีกไม่กี่เดือนก็จะถึงนี้นะครับ นักลงทุนก็ถ้ามีทุนแล้วยังไม่รีบใช้เงินก็คือ ให้เงินมันจะเป็นช่วงที่ turnaround หรือ rebound ราคาได้ ก็ได้กำไรกันทุกคนนะครับ ถ้าเกิดท่านเข้าแล้วก็ช้อนซื้อในช่วงนี้เอาไว้นะครับ ลุงก็เรียนให้ท่านทราบประมาณนี้ก่อนนะครับว่า จังหวะของมันนั้นเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แล้วจะขึ้นไปแรงไม่แรงก็ ดูจากกรอบ linear regression สูงสุดนะครับ เพราะว่า ลุงย้ำนะครับว่า ในการเคลื่อนที่ของราคานะครับ เมื่อเทียบกับเวลานะครับ และทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุด และก็กรอบ linear regression ต่ำสุดนะครับ เมื่อราคาเข้ามาในกรอบ มันจะดันขึ้นไปสูงสุดโดยอัตโนมัติ เมื่อถึงจุดสูงสุด แล้วมันก็จะถูกดันลงมาต่ำสุดโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็กลับไปสูงสุดโดยอัตโนมัติเช่นนี้นะครับ เป็นเช่นนี้ไปตลอดนะครับ อันนี้โดยหลักการนะครับ โดยหลักการที่การเคลื่อนที่หรือราคาจะอยู่ในกรอบ linear regression ประมาณนี้นะครับ ไล่กลับมาดูนะครับ ความเป็นมาอย่างเดิมก็คือ ถ้าราคามันมาจากตรงนี้นะครับ ก็จะมาที่ต่ำสุด แล้วก็จะไปที่สูงสุด แล้วก็มาที่ต่ำสุด แล้วก็ขึ้นไปที่สูงสุด พอจะเข้าใจการเดินทางของราคาแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะเป็นไปตามหลักการของเราตั้งแต่เริ่มต้นที่ลุงเล่าให้ท่านฟังนะครับว่า ราคามันจะเด้งขึ้นเด้งลงและไซด์เวย์ไปตามจังหวะของราคานะครับ เพราะนั้น จากตรงนี้ถ้าเราเก็งกำไร และอดทนถือต่อไปได้เรื่อยๆ ราคามันจะบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะไปที่130,000 140,000 150,000ในที่สุดนะครับสำหรับตัว BTC นะครับ ถัดมาดู Luna กันบ้างนะครับ Luna เป็นอย่างไรนะครับใน Time Frame Week Time Frame Week กำลังบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นะครับ บีบเข้ามาหากันใช่ไหมครับ แล้วราคามาจุดที่ 1 เสร็จนะครับ แล้วก็จะมาที่จุดที่2นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับราคาจะไปที่ 0.0040 นี่ จะไปในอีกประมาณสักภายใน 1 เดือนข้างหน้านะครับ นะ1-2 เดือนข้างหน้านะครับ ก็คือประมาณปลายปีนะครับ ราคาจะกลับไปที่ 0.00440 นะครับ เพราะนั้น ลุงก็น่าจะออกจากดอยได้นะครับ แต่ว่าลุงยังไม่รีบขายนะครับ เพราะว่า มันคือการลงทุนนะครับ แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือความอดทนนะครับ เป็นนักลงทุนต้องอดทนนะครับ อดทนแต่ถ้าเกิดว่ามันเย้ายวนมากไปมากมายก็ อาจจะถอนออกไปใช้ซื้อ ตอนแรกลุงว่าจะไปซื้อiPhone 6 ใช่ไหมครับ พอดูไปดูมาแล้วคิดไปคิดมาแล้วเมื่อเทียบกับ iPad 7 นะครับ ลุงก็เลยคิดว่า ด้วยความชราภาพด้วยความสูงวัยนะครับ เป็นคนสูงอายุ คือไปใช้ iPhone มันก็ตัวเล็กๆนะครับ จอไม่ใหญ่นะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะกลับไปซื้อไม่เป็น iPad Gen 10 ก็เป็น iPad Gen 7 นะครับ หรือเป็น iPad mini 7 นะครับ ก็ลองพิจารณาตรงนั้นเพราะราคามันก็ถูกลงมาเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องพิจารณากันใหม่นะครับ เดี๋ยวลุงก็จะมารีวิวให้ท่านเห็นกันนะครับว่าการใช้งานแล้วก็คือซื้อมาก็ซื้อมาเป็นเครื่องมือในการที่จะเล่นคริปโตนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่กับคริปโตนะครับ นั้นก็อยู่กับที่ลุงเล่นคริปโตให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับ จะเป็นจังหวะแบบนี้นะครับ ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป แล้วก็ ถ้าเราไปดู time frame day นะครับ ใกล้หน่อยนะครับ เขาก็กำลังบีบตัวเข้าไปหากัน แล้วกำลังจะพุ่งขึ้นนะครับ กำลังจะบีบตัวเข้าไปหากัน แล้วกำลังจะพุ่งขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่าหลังจากที่Bollinger Band บีบตัวเข้าไปหากัน และเค้นให้ราคาเลือกฝั่งนะครับ ราคาก็เลือกเป็นฝั่งขาขึ้นนะครับ ทีนี้ราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็จะไปที่จุดที่ 2 ตรงนี้เป็นจุดที่1นะครับ ราคาจะเป็นเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จากจังหวะนี้ราคาจะค่อยๆพุ่งขึ้นไปนะครับ ถ้าเราขยายไปนะครับ ราคาจะค่อยๆบีบขึ้นไปนะครับ จากจุดต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดนะครับ ต่ำสุด สูงสุด ต่ำสุด สูงสุด ต่ำสุด สูงสุดนะครับ ถ้ามันเป็นปกติมันจะเป็นเช่นนี้ แต่ว่า โดยทั่วไปแล้วนะครับ ราคาเขานั้น จะ sideway up ขึ้นไปนั่นเองนะครับ จะค่อยๆ sideway ทะลุขึ้นไปก็จะกลับไปที่ อีก 2 เดือนข้างหน้านะครับ ประมาณ 2 เดือนข้างหน้าก็จะไปที่ 0.0040 หรือ 50 นะครับ สำหรับตัว ลูน่านะครับ เพราะฉะนั้นในจังหวะนี้ก็ ถ้าเรามีเงินก็เอาช้อนนะครับ ช้อนอย่างเยอะแยะเลยนะครับ เพราะเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ยังไงก็เป็นจังหวะที่เหมาะสมที่ควรจะช้อนหรือถัวเฉลี่ยนะครับ ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ไปดูที่เป็น USD กันบ้าง จังหวะเหมือนกันเห็นไหมครับ USD ก็เป็นจังหวะขาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็การบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นะครับ ก็บ่งบอกให้ราคานั้นเลือกข้างนะครับ เมื่อราคาเลือกข้างเป็นขาขึ้น ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับ เมื่ออะไรที่เป็น USD นั้นเป็นขาขึ้น US ที่เป็นไทยบาทก็ต้องเป็นขาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นราคาจะดีดกลับขึ้นไปที่ 0.00 ที่ 0.4647 นั้นก็เป็นเรื่องง่ายนะครับ ราคาจะกลับขึ้นไปนะครับ เพราะนั้น การขึ้นสุด ลงต่ำสุด แล้วก็ขึ้นสูงสุด มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา เพราะนั้นเราต้อง take หรือว่า ทำกำไรนะครับจากการเคลื่อนที่ขึ้นลงของเขานั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ มาดูอีกไม่กี่ตัวนะครับ เพราะว่าเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของตัว IOST นะครับ IOST ก็กำลังจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ อันนี้มาที่ 1 เรียบร้อย มาที่ 2 เรียบร้อย ส่วนที่ 3 ก็จะขึ้นไปที่ประมาณนี้ก็จะกลับไปที่ 0.9 หรือไปที่ 0.22 สตางค์นะครับ คือไม่นานก็อีกประมาณสัก เดือนหน้านี้ก็ถึงจุดที่มันจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคามัน sideway down ลงมา แต่ว่าถ้ามันยังคง sideway ออกด้านข้างถึง sideway up ไป มันจะเปลี่ยนแกน linear regression จาก down ให้ขึ้นไป sideway ขึ้นไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าถ้าเราเข้าช้อนเอาไว้ถัวเฉลี่ยราคาไว้ก็น่าจะเป็นการลงทุนที่ดี แล้วก็จะดีดกลับเข้ามาได้อย่าง ต้นทุนหรือว่าการทำกำไรก็จะได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นส่วนที่ท่านนักทุนได้เห็นแล้วก็ทำใจบางๆ หรือว่าทำใจฟูๆนะครับ เตรียมรับทรัพย์กันนะครับ เป็นจังหวะที่ อดทนรวยให้ได้นะครับ นี่คือ IOST นะครับ ถัดมา IQ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ IQ ก็เป็นตามจังหวะก็คือขึ้นมาที่ 1 เสร็จจะไปที่จุดที่ 2 แล้วก็จะไปที่จุดที่ 3 นะครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ จากจังหวะการเคลื่อนลงนะครับ สูงสุดนะครับ ลงแล้วก็ขึ้น แล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นนะครับ คือต้องดูว่ามันเป็นแท่งเทียนเป็น Elliott Wave นะครับ เป็น Elliott Wave ก็คือนับ 1 ลง 2 ขึ้น 3 ลง 4 แล้วก็ขึ้น 5 นะครับ ถ้าเป็น Elliott Wave นะครับ ถ้าเรานับ Elliott Wave ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็น Elliott Wave เป็นจังหวะ 1 ขึ้น 2 ลง 3 ลง 4 ลง 5 ขึ้น 5 นะครับ เพราะนั้น โอกาสที่มันจะพุ่งขึ้นไปที่ 2.5 นะครับ ลุงก็ตั้งขายไว้ที่ 2.5 นะครับสำหรับตัว IQ นะครับ ก็ถ้ามาที่ 2.5 เมื่อไหร่ ลุงก็ ขายอัตโนมัตินะครับ ราคาก็ขายอัตโนมัติ เพราะนั้นก็รอลุ้นกันต่อไปภายในเดือนหน้านะครับ ก็จะได้นะครับ อาจจะเป็นไม่ภายในเดือนหน้าก็เป็นอาทิตย์หน้าก็ได้ราคา ก็อาจจะพุ่งแรงขึ้นไป นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็ เป็นแนวโน้มมาให้ดูว่าจังหวะมันเป็นจังหวะขาขึ้นเห็นไหมครับว่ามันบวกทุกตัวนะครับ ตัว Alternative Coin หรือตัว Stable Coin ต่างๆนี่นะครับ ราคาเริ่มบวกขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็ถ้าดู JFIN นะครับ ยกตัวอย่างขาขึ้นอย่างรุนแรงก็คือ JFIN นะครับ ตอนนี้ราคา มันบีบเข้ามาหากันนะครับ ตัวราคาบีบเข้ามาหากันนะครับ แล้วราคาจะไปสูงสุดต่ำสุดที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เราก็ลองดูนะครับเราก็ เช็ค ฟิโบนัชชีดูนะครับ ราคาของเขานะครับว่ามีโอกาส จะสูงสุดต่ำสุดนะครับ เช็คความถูกต้องก็อาจจะไปที่ 12 บาทนะครับ เพราะอะไรครับก็ดูจากของเก่าๆนะครับ เขาบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นี้นะครับ แล้วราคาพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับขึ้นมาก็มาพักตรงนี้ แล้วก็กำลัง sideway ออกด้านข้างแล้วก็พักบีบราคาก็เร่งขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับก็จะไปที่ 11 บาทนะครับตอนนี้ราคามาที่ 9 บาทนะครับถ้าเกิดว่าท่านนักลงทุนอยาก อาจจะได้กำไรก็ลุ้นนะครับอันนี้ลุงก็กล่าว JFIN ให้เห็นนะครับ ถ้าเราดู time frame day แล้วมันยังไม่พอต้องไปดู time frame week นะครับว่า time frame week นั้นโอกาสเป็นอย่างไรนะครับ time frame week ยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้อีกเยอะนะครับ ถ้าดูตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นจังหวะของ time frame week ส่งสวยนะครับสวยนะครับเขากำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับ time frame week สวยนะครับ เมื่อ time frame week กำลังสวยพุ่งขึ้นไป time frame day ก็ ยังต้องทำกำไรต่อไปนะครับ การเคลื่อนที่ขึ้นไปของ time frame day เพราะนั้น JFIN กำลังกลับพื้นคืนขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ JFIN กำลังเป็นขาขึ้นนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ ก็ มาเขาเรียกอะไรนะครับท่านที่ติดดอยอยู่ก็ ต้อง อุ่นใจมาบ้างนะครับในการเคลื่อนที่กลับขึ้นไปของ JFIN นะครับมีอีกหลายตัวแต่ว่า ให้ทุกคนเข้าใจว่าช่วงนี้มันเป็นขาขึ้นท่านจะเข้าช้อนซื้อตัวอะไรก็เป็นจังหวะขาขึ้นอย่างเช่นตัว Dogecoin นะครับ Dogecoin นี่ก็ขึ้นไปรุนแรงเช่นเดียวกันนะครับราคายิ่งพุ่งขึ้นไปนะครับ ที่ลุงเคยกล่าวเอาไว้นะครับมี รับที่ 3.87 หรือรับที่ 3.9 ราคาพุ่งขึ้นไปตอนนี้ราคามันขึ้นไปที่ 4 กว่าๆนะครับ ที่ลุงเคยบอกว่ามันจะไปที่ 4.45 แต่ตอนนี้มันก็อยู่ที่ 4.8 แล้วนะครับ มันพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงแล้วก็ราคาก็หักโหมแล้วก็ถ้าจะดูไปไกลเท่าไหร่มันจะไปอีกไกลเท่าไหร่ก็ดูที่ time frame week นะครับ time frame week บอกว่าราคาก็จะกลับไปที่ ราคาจะไปที่ 7 บาทนะครับ ไปที่ 6 บาทนะครับ6 บาท 7 บาทนะครับ ไปที่ 6 บาท 7 บาทนะครับ จะพุ่งขึ้นไปที่ 8 บาทกว่าๆเลยนะครับตอนนี้ราคากำลังอยู่ที่ 4 บาทกว่าๆใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ก็จะไปเป้าใกล้สุดจะไปที่ 5 บาทก่อนนะครับแล้วก็จะไปที่ 7 บาท 8 บาทขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าลุ้นได้นะครับเพราะว่าการบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band แล้วก็การเลือกข้างนะครับแล้วก็กำลังพุ่งขึ้นไปนะครับอย่างชัดเจนนะครับ เป็นเหมือนตัว JFIN ใช่ไหมครับแต่ว่าราคา ก็จะดีดกลับขึ้นไป อย่างรุนแรงหรือมี แนวโน้มหรือมีวอลลุ่มที่เป็นพระเจ้าเข้ามานะครับราคาก็จะพุ่งแรงขึ้นไป Time Frame Week รองรับระยะห่างของกรอบของระยะห่างของ การเคลื่อนที่นะครับหรือ มี gap เยอะเลยนะครับใน Time Frame Week สำหรับตัว Dogecoin นะครับแต่ถ้าเป็น Time Frame Day ก็ ยังคงอยู่สั้นๆ อยู่ใกล้ๆ แล้วก็รอการเปลี่ยนแปลงของ Linear Regression ให้ Sideway up ขึ้นไปนะครับราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านที่ชอบแบบนี้ก็ราคาก็กำลังพุ่งขึ้นไปนะครับหลายๆตัวเราก็ลุ้นกันนะครับอย่าง SNT นี่ก็ขึ้นไป 0.95 แล้วนะครับ เดิมทีก็อยู่ที่ 0.8 ใช่ไหมครับ แล้วก็ จังหวะราคาก็ กำลังจะดีดกลับขึ้นไป เช่นเดียวกัน เราดู time frame day มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่มันจะต้องอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ ส่วน time frame week ของเขา ยังมีจังหวะที่พุ่งขึ้นไปนะครับจากจังหวะนี้นะครับต่อไปเขาก็จะมาที่ 1เขาก็จะมาที่ 2 แล้วก็จะมาจังหวะที่3นะครับ ราคาจะไปที่ 1.4 1.3 นะครับ สำหรับตัว SIX อันนี้ตัว SIX นะครับขออภัยนะครับ ต้องเป็นตัว SNT นะครับตัว SNT ก็โอ้โหตัวนี้จังหวะสวยงามนะครับ อันนี้เป็น time frame week นะครับ SNT time frame week ก็จะพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงก็อาจมีโอกาสที่จะไปที่ 2 บาทนะครับสำหรับ time frame week ของตัว SNT นะครับพุ่งนะครับ ลุงก็ดูเอาไว้ว่าจะมาที่ขีดที่ 1 เสร็จปุ๊บมันจะมาที่ขีดที่ 2 แล้วก็จะไปที่ขีดที่3นะครับเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ สวยงามครับ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่า จังหวะของมันก็จะค่อยๆ sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นท่านดู time frame week เพื่อเป็นตัวตัดสินใจด้วยนะครับ แล้วก็ดู MACD RSI ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเชื่อลุงก็ รับทราบกันไปนะครับ ถ้าเกิดไม่เชื่อลุงก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ท่านจะพิจารณานะครับ เพราะว่าไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่จังหวะของการลงทุนนะครับ เข้าให้ถูกออกให้เป็นแค่นั้นเองนะครับ ฝากท่านลงทุนเอาไว้ กรุณากดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กราบขอบคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ แล้วก็ขอบพระคุณที่ท่านกรุณาโอนเงินมาเป็นแรงใจนะครับ เป็นการสนับสนุนกันผ่าน Open Chat นะครับใน Open Chat ของลุงนะครับใน Line Open Chat นะครับ ก็มีวิธีการเข้าไปใน Line Open Chat ให้เห็นนะครับในคลิป ติดๆกันนี่แหละครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับ ยังไงก็ขอทุกท่านโชคดี แล้วก็ทำกำไรไปด้วยกันนะครับ ขอทุกคนอดทนรวยให้ได้แค่นั้นเองนะครับ อดทนรวยให้ได้นะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเปิดรับคริปโตนะครับ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะเห็นว่าคริปโตเป็นแหล่งที่ไว้ฟอกเงินหรือไว้หลบแล้วเอาไว้เป็นทรัพย์สินของตนเองนะครับ ที่ไม่มีใครเอาไปใช้ได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ
Baby
มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไง ตรงนี้เราก็จะดูตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติมพอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมา ถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้าง เปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับกับ Bitkub นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับคำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source Line นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับนอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียดถ้าเราย่อคลิป ลงมาแค่นั้นเองฝากไว้ด้วยนะครับ
Better, better, better. Baby Monster!